คืออันนี้ไหวไหมคะเนี่ย
หมอครับ
คำว่าไงครับ
ผมไม่สบายครับ
กินยาแก้ไอไหม โอ้ยเสียงเราไม่ไหวแล้วเนี่ย
ผมอยากได้ยาแก้แพ้ครับ
เพราะว่า
ไปจีบใครผมก็แพ้เขาตลอดเลย
น่าจะแพ้ตั้งแต่ส่วนสูงน่ะ
โอ้ทำไมคุณหมอต้องพูดตอกย้ำกันด้วยนะครับ
หมอพูดความจริงค่ะหนูไปกินนมก่อนไหม
ได้สิงั้นคุณหมอก็เอานมให้ผมกินสิจะได้ตัวสูงสูง
กินต้นไผ่ได้ไหมล่ะ
อยากกินนม อ้าว ทำร้ายกันทั้งสองอย่างเลยคำพูดว่าเจ็บแล้วยังมาซ้ำเติมมันอีกผมอยากมาเป็นหมอครับ
อยากเป็นหมอ
ใช่เผื่อจะได้เป็นไอ้หมอนั่นของเธอมั่ง
ไม่เราเสี่ยวจังอะ
<laughs> ไม่เห็นต้องว่ากันแรงขนาดนี้เลยนี่
ไม่หมอแค่พูดความจริง
นั่นแหละโอ้โหความจริง
เนี่ย เอา
แกล้งพูดดีหน่อยเดี๋ยวเลื่อนขั้นให้เลยเดี๋ยวเป็นรองผอ.ไปให้เลย
รองผอเลย
ผมเป็นผู้อำนวยการผมใหญ่สุดในนี้
ยกเว้นส่วนสูงเหรอ
ผมกำลังจะพูดเลยไม่ต้องพูดแล้วมั้ง